สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะ เมื่อคืนนี้ได้เข้าไปจ่ายงวดรถนะคะ แล้วก็ไปอยู่ตรงปั๊มปตท.นะคะ ไปเจอน้องแมวตัวนึงนะคะ ซึ่งหลบแม่หมาตัวนี้นะคะ วิ่งขึ้นไปบนต้นไม้เลยนะคะ แม่น้อยเห็นโอ้โหสงสารน้องมากนะคะ แล้วทีนี้น้องหิวนะคะ แต่แม่น้อยเรียกก็ไล่แม่หมานั้นหนีไปนะคะ แล้วแม่น้อยก็เรียกน้องลงมากินอาหารนะคะ แม่น้อยก็ปีนน้องให้จับนะคะ น้องให้จับน้องรู้จักความมากเลยนะคะ ที่น้องนอนเมื่อคืนแม่น้อยดูนานมากนะคะ หลังจากที่แม่น้อยจ่ายเสร็จแม่น้อยก็มาเล่นกับน้องนะคะ น้องเป็นตัวเมียนะคะ แล้วก็เขาจะมีที่หลบก็คืออยู่บนต้นไม้นะคะ หลบภัยนะคะ โอ้ น่าสงสารมาก ตอนแรกๆก็เล่นด้วยกันดีๆนะ แต่พอแม่น้อยจะกลับนะคะ แม่น้อยก็ขึ้นรถไปนะคะ เนี่ยเอาน้ำให้น้องกินด้วย น้องรีบขึ้นไปอยู่บนต้นไม้เลยค่ะ เพราะว่าเขาสงสัยน้องจะอยู่ตรงนั้นเป็นประจำนะคะ เนี่ยค่ะ ต้นไม้ที่น้องอยู่ มันจะเป็นต้นไม้ใหญ่ๆนะคะ เนี่ยค่ะ หลังจากที่เห็นแมวจรตัวนั้นแล้วก็กลับมาบ้านนะคะ จ่ายค่างวดรถเสร็จแม่น้อยก็กราบขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ขอให้ท่านมีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรง เฮงๆปังๆนะคะ ที่ท่านเมตตาแม่น้อยได้ ช่วยเหลือมาในเรื่องค่างวดรถด้วยค่ะ แม่น้อยก็กลับมาก็มาทำ ดูแลเด็กๆต่อนะคะ มาเอาที่นอนแล้วก็ที่ลับเล็บนะคะ ที่คุณยายหมอส่งมาให้กับเด็กๆบ้านสามบุญนะคะ แม่น้อยก็เอามาปูมาทำให้เด็กๆเด็กๆได้นอนอย่างอบอุ่นนะคะ เมื่อคืนนี้ค่ะ ที่บ้านก็ไม่มีลมแต่อากาศเย็นนิดนึงค่ะ ไม่ถือว่าหนาวมากนะคะ เด็กๆก็ได้ที่นอนที่อบอุ่นแม่น้อยก็กราบขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะคะ ขอให้ท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ร่ำรวยร่ำรวยค่ะ เนี่ยค่ะ เด็กๆก็มีที่เล่นเยอะแยะเลยค่ะ ป้อนอาหาร เปลี่ยนทรายแมวให้กับเด็กๆก่อนที่แม่น้อยจะขึ้นไปนอนทุกวันนะคะ ณ วันนี้โอ้เป็นหวัดอย่างแรงเลยค่ะ วันนี้ ขอโทษด้วยนะคะ ก็อยากจะทำคลิปให้กับทุกท่านได้ชมด้วยค่ะ เพราะว่า เห็นน้องแมวตัวนั้นแล้วก็มีความรู้สึกสงสาร แต่ว่าวันนี้แม่น้อยจะเข้าไปดูอีกอยู่นะคะ ว่าน้องอยู่ยังไงนะคะ เขาน่าจะอยู่ตัวเดียวนะคะ อยู่ตัวเดียวแล้วหลบภัยอยู่บนต้นไม้ตรงนั้นเลยค่ะ ต้นไม้ใหญ่ๆนะคะ เอาไว้ที่หลบภัยเวลากิน ก็น่าจะมีคนให้อาหารหรือเปล่าไม่รู้นะคะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ แต่น้องตัวอ้วนอยู่นะคะ ตัวอ้วนเป็นเพศเมียค่ะ โอ้สงสารอยู่ค่ะ แต่ด้วยความสงสาร ด้วยของเราก็เยอะแล้วนะคะ เราไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะคะ สงสารมากเลยเขาให้เราจับนะคะ เขาให้เราจับ เล่นกับเขาได้ด้วยคอเคลียร์ที่ โอ้เห็นแล้ว สงสารตอนที่แม่น้อยจะกลับมานะคะ ขึ้นรถปั๊บเขาวิ่งขึ้นบนต้นไม้เลยอย่างนี้นะคะ โอ้ เห็นแล้ว เห็นแล้วสงสารจริงๆนะคะ สงสารแต่ว่าก็จะทำแบบนี้แหละค่ะ เอาอาหารไปให้อย่างนี้นะคะ เพราะว่าถ้าเอามามันก็ไม่รู้จะยังไง จะเรื่องค่าอาหารเรื่องหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ ถ้าเจอจังหวะที่เราไม่มีนะคะ เจอจังหวะที่พ่อๆแม่ๆ FC ไม่มีอย่างนี้ค่ะ มันจะลำบากกันไปหมดเลยนะคะ ก็เลยมีเวลาถึงจะไปดูน้องเอา หรือว่ายังไงก็ดูไปก่อนอย่างเงี้ยนะคะ นะคะ ก็มาเล่นกับเด็กๆ ดูแลเด็กๆของเราไปก่อนนะคะ ถึงเวลาแล้วก็น่าจะให้อาหารเขาได้ ถ้าเราไปเจอเขานะคะ เจอเขาก็แม่น้อยก็พกอาหารไปด้วยอยู่อย่างเงี้ยนะคะ ไฟที่บ้านก็จะเป็นไฟไล่ยุงเอาไว้ข้างนอกก็จะไม่สว่างมากนะคะ เนี่ยค่ะ <laughs> อากาศเปลี่ยนหรือว่าเป็นเพราะอะไรก็ไม่แน่ใจนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็คือตอนเย็นนะคะ ตอนเช้าแม่น้อยก็มีคลิปอยู่นะคะ เดี๋ยวจะลงให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ นะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ